อันนี้เดินทางมาจาก
มาจากรังสิตครับผม
อ๋อครับ รถคันนี้มีปัญหาอะไรครับ
มีปัญหาเสียงเขกตอนเครื่องเย็นนะครับ
เห็นบอกว่ามีเกี่ยวกับควันไหลควันดำ
ครับควันขาวไหล
ควันขาวไหล
ช่วง
ตอนตอนช่วงสตาร์ทใช่ไหม
ช่วงสตาร์ทแต่ยังไม่เบิ้ลคันเร่ง
ยังไม่เป็นคันเร่ง
หลังจากที่ทีมช่างนะคะนำสแกนเนอร์ตรวจเช็คอาการเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ทดสอบระบบเครื่องยนต์ค่ะ จะต้องมีการถอดหัวฉีดออกมานะคะ เพื่อทำการตรวจเช็คค่ะ เนื่องจากรถยนต์คันนี้มีปัญหาควันไหล และนี่ก็คือหัวฉีดของ หนึ่งจุดเก้า BLUEPOWER นะคะ เดี๋ยวเราไปดูการ test ทดสอบกันค่ะ อันดับแรกค่ะ ดูที่เกจนะคะ ก็คือสังเกตที่เข็มค่ะ เข็มจะลงไวกว่าปกตินะคะ ซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงสาเหตุอาการรั่วหนักนะคะทำให้รถยนต์เกิดควันไหล เดี๋ยวไปดูการฉีดจ่ายน้ำมันกันค่ะ การฉีดจ่ายน้ำมันนะคะ ออกเป็นเพียงฝอยละอองนะคะ ฉีดจ่ายไม่เต็มประสิทธิภาพ ซ่อมบำรุงด้วยการเปลี่ยนปลายหัวฉีดและแหวนรองหัวฉีดใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูการ test ทดสอบหลังการซ่อมบำรุงกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
อันนี้เราจะมาเช็คตอน ทำเสร็จแล้วนะครับผมว่าอัตรารั่ว เยอะไหมครับ อันนี้ก็ ช้าลงนะครับเดี๋ยวเราดูอัตราฉีดนะครับผม อัตราฉีดเป็นเส้นขึ้นครับผม เส้นเล็กเป็นเส้นนะครับผมไม่เป็นละอองนะครับผม เดี๋ยวดูอัตรายกนะครับผม อัตรายกยกที่สองร้อยสิบนะครับผม ถือว่าไม่มากครับ
หลังจากที่แก้ไขในส่วนของระบบหัวฉีดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเปิดฝาวาล์วค่ะ ตรวจเช็คอาการของเสียงเขกนะคะ ก็คือมีการยกแคมชาร์ปล้างระบบวาล์วไฮดรอลิกค่ะ พร้อมกับการ set up ระบบวาล์วใหม่นะคะ ให้ได้ค่าตามมาตรฐาน ให้รถได้กลับมาใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ก่อนนำหัวฉีดลงไปประกอบนะคะ เราก็จะเติมสารเคลือบกระบอกสูบค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มพลังแรงอัดให้กับลูกสูบนะคะ ช่วยแก้ในเรื่องของน้ำมันเครื่องหาย ช่วยเคลือบแหวนลูกสูบเคลือบกระบอกสูบค่ะ จากนั้นก็ประกอบหัวฉีดเข้ากับระบบเครื่องยนต์นะคะ ให้ระบบเครื่องยนต์เสร็จสมบูรณ์ค่ะ นอกจากเครื่องยนต์นะคะ จะสมบูรณ์แล้วนะคะ ภายในของระบบจะต้องสะอาดด้วยค่ะ ก่อนทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เราจะเติมน้ำยา Flushing Oil ค่ะ เพื่อช่วยชะล้างภายในเครื่องยนต์ให้สะอาดนะคะ ปราศจากการกัดกร่อนค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อเครื่องยนต์ จากนั้นนะคะ เราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออก สังเกตได้ชัดมากนะคะ ว่าสีของน้ำมันเครื่องมีสิ่งสกปรกสะสมมากมายค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่จะต้องเปลี่ยนถ่าย ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของซันซอยค่ะ ซันซอยซันเทค เอฟ วัน ดีเซล น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผสมสารคุณภาพชนิดพิเศษภายใต้เทคโนโลยีชั้นแนวหน้า ให้การหล่อลื่นอย่างสมบูรณ์และยอดเยี่ยมในทุกสภาวะอุณหภูมิ มีความคงตัวและทนความร้อนสูง ลดการสึกหรอ นอกจากนี้ยังมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและบำรุงรักษา ควบคู่กับ วี ที วัน Super Treatment นะคะ เพื่อช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์ค่ะ และก็ช่วยปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ เติมสารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วและช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้นค่ะ ล้างทำความสะอาดท่อไอเสียนะคะ คือการนำเอาเขม่าที่เกาะติดบริเวณภายในออกมาให้ได้มากที่สุดค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ครับ ตอนนี้ทดลองขับภาคสนามนะครับ กับบนรถ Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะครับ จะมาสอบถามนะครับ ชื่อสมาชิกนะครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ชื่ออะไรครับ
ชื่อไพฑูรย์ครับ
อันนี้เดินทางมาจาก
มาจากรังสิตครับผม
อ๋อ ครับ รถคันนี้มีปัญหาอะไรครับ
มีปัญหาเสียงเขกตอนเครื่องเย็นนะครับ ตอนเช้าพอเครื่อง
อืม
พอเครื่องร้อนอาการจะเริ่มหายไป
ครับ
แต่เสียงก็ไม่ได้หายไปทั้งหมดนะครับ ยังมีเสียงรบกวนอยู่
อ่า เห็นบอกว่ามีเกี่ยวกับควันไหลควันดำ
ครับควันขาวไหล
ควันขาวไหล อ่า ตอนตอนช่วงสตาร์ทใช่ไหม
ช่วง ช่วงสตาร์ทแต่ยังไม่เบิ้ลคันเร่งนะครับ
ยังไม่เบิ้ลคันเร่ง คือ คือเราสังเกตว่า มันมี ควันไหลออกมาจากปลายท่อไอเสียเลย
ใช่ ใช่ครับสีควันขาวออกมา
ควันขาวนะครับ รถคันนี้กี่แสนโลครับ
รถคันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้า
ห้าหมื่นเก้าเอง
ครับผม
รถกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ปีนี้ปีที่สี่ครับ
ปีที่สี่ อ่า แปลว่ารถไม่ค่อยได้ใช้งาน
ปกติก็ขี่ทุกวันมีปีนี้ไม่ไม่ค่อยได้วิ่งทางไกล
ไม่ค่อยได้วิ่ง
ครับ ปีนี้ไม่ค่อยได้วิ่ง
ก็จะจอดนานไปหน่อยเนาะ
ก็ขี่ไปทำงานทุกเช้าอะครับ
อ๋อ ขี่ทำงานทุกเช้าแต่ส่วนมากวิ่งระยะใกล้
ขี่ทำงานแต่ไม่ได้ ไม่ได้วิ่งต่างจังหวัด
ครับ รถคันนี้ก่อนหน้านี้เคยไปทำอะไรไหมฮะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเนาะ
ครับผม
ก็คือเปลี่ยนถ่ายธรรมดา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องธรรมดาเลย
ครับผม
ตรวจเช็คระยะธรรมดา แต่ไม่ได้ทำอะไร
ครับผม
นะครับ
ก็ออกจากศูนย์มาก็ไปเข้าร้าน จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสองครั้งร้านข้างนอก
อืม ก็คืออาการก็เริ่ม เริ่มมา
อาการเริ่มมาประมาณสัก สามเดือน
อืม
เริ่มมีเสียงเขก
เริ่มมีเสียงเขกแล้ว
ตอนเช้าเครื่องเย็นๆ
นะครับ ครับ
จะเป็นทุกครั้งที่จอดเครื่องเย็น
อืม
มีเครื่องสั่น
ตอนที่มานะครับ ก็มาแต่เช้าเลยคันนี้คันแรกด้วย
ใช่
นะครับ
<laughs>
พูดคุยกับอะไรกับอาจารย์ใหญ่ครับ
ก็ตอนเช้าก็อาจารย์ใหญ่เขาก็ถามรายละเอียดครับว่าไปทำรถที่ไหนมามั่ง
อ่า
ก็พูดความจริงกับแกไปครับ
แล้วเขาได้แนะนำอะไรไหมครับว่าต้องทำอะไรบ้าง
ครับ ก็ตรวจเช็คหัวฉีดก่อนนะครับ
อืม ก็คือตรวจเช็คระบบหัวฉีดด้วย
ใช่
นะครับก็เป็น
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนปลายหัวฉีดด้วย
เป็นแปลงหัวฉีด
ใช่ปลายหัวฉีดมีปัญหาครับ
อืม กี่ต้นครับ เปลี่ยนไปกี่ต้น
เปลี่ยนทั้งชุดเลยครับ
เปลี่ยนทั้งชุดเลยสี่
สี่ครับผม
นะครับสี่หัวนะครับ เปลี่ยนแค่ปลอกได้เปลี่ยนแค่ปลายหัวฉีด
ปลาย ปลายหัวฉีด
แล้วก็แหวนรอง
ครับผม
ใช่ไหมครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนทั้งต้นนะ นะครับ ก็แค่เปลี่ยนอุปกรณ์
เปลี่ยนแค่ปลายครับเห็นว่าเปลี่ยนแค่ปลาย
ใช่นะครับ แล้วก็ทำเกี่ยวกับ เปิดฝาวาล์วใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็ดูเกี่ยวกับระบบวาล์วนะครับ ยกแคมชาร์ป นะครับ แล้วก็ล้างระบบเกี่ยวกับวาล์วไฮดรอลิกด้วย
ครับ
นะครับ แล้วก็ตรวจสอบระบบ set up ระบบใหม่ นะครับ ทั้งหมด ตอนนี้ก็มาทดสอบภาคสนามนะครับ พร้อมกับ ทำการ flushing น้ำมันเครื่องด้วย น้ำมันเครื่องดำมากเลยนะ
ครับ
ตอนถ่ายออกมา
ครับผม
น้ำมันเครื่องดำมากนะครับ
เห็นน้องเขาบอกว่าขันไม่แน่นด้วย
อ่า เห็นบอกก้นแทงเครื่องขันไม่แน่นด้วย
ครับผม
คือแค่มือบิดนิดนึงอ่ะ คือสามารถถอดน็อตได้เลย
ครับ
แปลว่าเขาไม่ได้ขัน <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้นะก่อนหน้านี้ไปทำอะไรมานะครับ
ครับผมเราก็ไม่ได้เช็คด้วยครับผม
อันตรายนะดีน้ำมันไม่ รั่วไม่ซึมไปไหน
ครับ ยังมาแก้ทันครับผม
<laughs> ยังถือ ยังแก้ทันเนาะนะครับก็คือช่างบอกว่าเขาไม่ได้ขันมาเลยนะครับเนี่ย
อ่า ครับผม
<laughs> นะครับ ก็ตอนนี้เปลี่ยน ถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะครับทำการ flushing ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ
อัตราเร่ง
พร้อมกับเติมสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ เครื่องกระบอกสูบบ่าวาล์ว นะครับ วี ที วัน ล้างหัวฉีด นะครับ ครบ เป็นไงครับหลังการ
อัตราเร่ง
ซ่อม
อัตราเร่งดีกว่าเดิมครับ
อ่ะ คือหนึ่งแล้วอัตราเร่งดีกว่าเดิม
ครับ เสียงเงียบกว่าเดิม
ตอนสตาร์ทเป็นไง
เสียงเงียบเลยครับ
เสียงเงียบลง
จะไม่มีเสียงแทรกซ้อน
อืม ตอนนี้ก็ขับมาระยะหนึ่งแล้ว ถือว่า โดยรวมเป็นไงฮะ
โดยรวมโอเคครับ
โอเคนะ
อัตราเร่งเหยียบขึ้นดีครับผม
อันนี้ก็ถือว่า ดูกระจกซ้ายขวามีควันเลยไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ นะครับ เดี๋ยวต้องกลับไปใช้งานจ้ะโอเคครับเดี๋ยวกลับรถเลยก็ได้
ไม่ทัน
ทันนะ นะครับเดี๋ยวก็ ต้องกลับไปใช้งานนะครับดูว่าระยะยาวเป็นไงเนาะ
ครับผม
นะครับอาการเสียงจะเงียบลงไหมนะครับหลังจากการปรับตั้งเซตระบบนะครับแล้วก็ ควันควันไหลนะครับหรือ หรือว่า ตอนสตาร์ทยังมีเสียงไหมนะครับตอนเครื่องเย็นก็โทรโทรมาบอกเราได้นะครับหรือว่าพูดคุย ผ่านทุกช่องทางเรานะครับแจ้งความคืบหน้าว่ารถคันนี้นะครับเลขทะเบียนนี้เป็นไงบ้างหลังจากการซ่อมนะครับถ้ามีปัญหาอีก แล้วก็มีการรับประกันนะครับก็อยู่กับอาจารย์ใหญ่แล้วนะครับมาเป็นสมาชิกของใหญ่ยนต์จูนนิ่งก็มีการรับประกันนะครับ ทุกชิ้นทุกชิ้นส่วนที่เราเปลี่ยนไปนะครับเป็นอะไร นะครับที่ มีการรับประกันอยู่แล้วนะครับก็มีปัญหาแล้วก็กลับมาได้ นะครับเรายินดี ที่จะทำการเคลมให้นะครับอยากฝากอะไรถึงสมาชิกครับที่ใช้ D-Max
ก็ สมาชิกท่านใดที่มีปัญหากับรถนะครับ ที่มีปัญหาคาใจก็ลองโทรมาปรึกษาอาจารย์ใหญ่ดูครับผม
ครับ
ถ้าสะดวกก็ วิ่งรถมาครับ ถ้าไม่สะดวกก็เดี๋ยวอาจารย์ใหญ่แนะนำ
เนาะมีมันมีอู่ที่ใกล้
ครับผม
ใกล้บ้านด้วยนะครับทุกที่นะครับทุกจังหวัดก็ มีอู่ในเครือชมรมลุงช่างได้ใจนะครับมากกว่า สี่ร้อย อู่ เกือบทั่วประเทศนะครับก็โทรมาบอกได้ว่าท่านอยู่ใกล้ที่ไหนที่สุด นะครับแล้วก็เราจะแนะนำให้นะครับ หรือว่า ถ้าไม่มั่นใจเดินทางมาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งก็ได้นะครับตอนนี้ก็เปิดบริการทุกวันนะครับเน้นย้ำก็คือ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับสมาชิกท่านใดที่มีปัญหา มาได้ตลอดเรื่อยๆเลยนะครับก็วันนี้ต้องส่งสมาชิกนะครับ Isuzu D-Max คันนี้ กลับบ้านนะครับเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube นะครับแล้วก็ฝากติดตาม แฟนเพจ Facebook ใหญ่ยนต์จูนนิ่งทั้งสองเพจเพจอำเภอตาคลีนครสวรรค์และ สาขาภาคตะวันออกจังหวัดระยองครับเพราะในนั้นมีคลิปสาระน่ารู้มากมายนะครับแล้วก็ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ